ปี 2025 นี้ประเทศไทยได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการทหารทั่วโลกอีกครั้ง เมื่อมีรายงานหลุดออกมาถึงโครงการลับสุดยอดที่หลายฝ่ายไม่เคยล่วงรู้มาก่อน นั่นคือ F-36 เครื่องบินรบต้นแบบรุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยวิศวกรไทยร่วมกับพันธมิตรลับจากต่างประเทศ เครื่องบินลำนี้ไม่ใช่เพียงแค่การยกระดับศักยภาพของกองทัพอากาศไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญญาณสำคัญขององค์การเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย เพราะการปรากฏตัวของ F-36 ทำให้แม้แต่มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและจีนยังไม่สามารถมองข้ามได้ เครื่องบินรบ F-36 มีรูปทรงล่องหนแบบ stealth ที่คล้ายคลึงกับ F-35 ของอเมริกาแต่มีรายละเอียดบางอย่างที่แตกต่างและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของไทย จุดเด่นอยู่ที่การออกแบบให้มีพื้นที่ผิวสะท้อนเรดาร์ต่ำมาก พร้อมทั้งใช้วัสดุผิวพิเศษที่ดูดกลืนคลื่นความร้อนจากเครื่องยนต์ ลดการตรวจจับด้วยระบบอินฟราได้อย่างมีประสิทธิภาพเทคโนโลยีนี้เชื่อว่าพัฒนาร่วมกับบริษัทเอกชนจากยุโรปที่มีความเชี่ยวชาญด้านวัสดุขั้นสูง นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการบินแบบ Fly-by-Light ซึ่งใช้การส่งสัญญาณผ่านแสงแทนการใช้สายไฟฟ้าแบบเดิม เพิ่มความเร็วในการตอบสนองของระบบอย่างเห็นได้ชัด เรดาร์ที่ติดตั้งกับ F-36 เป็นรุ่น AESA แบบ Active ที่สามารถตรวจจับวัตถุในระยะไกลได้อย่างแม่นยำ แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณจำนวนมาก ไม่เพียงเท่านั้นเครื่องยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนเรดาร์ของศัตรู หรือแม้แต่หลอกล่อให้เข้าใจผิดเกี่ยวกับตำแหน่งของ F-36 ได้แบบเรียลไทม์ทำให้ยากต่อการถูกโจมตีโดยตรงอีกทั้งยังติดตั้งระบบป้องกันตัวเองขั้นสูง เช่นระบบปล่อยเป้าหลอกแบบ decoy และระบบสกัดขีปนาวุธนำวิถีแบบ Active Missile Jammer ซึ่งเทียบได้กับเทคโนโลยีของเครื่องบินรบชั้นนำในยุโรปและอเมริกา เครื่องยนต์ของ F-36 มีความพิเศษตรงที่สามารถทำความเร็วสูงสุดระดับแมท 2.2 และมีระยะปฏิบัติการไกลกว่า 2,500 กิโลเมตร ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ จุดนี้เป็นสิ่งที่หลายประเทศในอาเซียนยังไม่สามารถทำได้ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าเครื่องต้นแบบของ F-36 สามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีความเร็วเหนือเสียงแบบไฮเปอร์โซนิกซึ่งใช้ซอฟต์แวร์ควบคุมที่พัฒนาโดยวิศวกรไทยผสมผสานกับเทคโนโลยีจากยุโรปทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายในเวลาไม่กี่นาทีด้วยความแม่นยำสูงสุด โครงการ F-36 ยังสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาล มีการจ้างงานช่างเทคนิควิศวกรและนักพัฒนาไอทีจำนวนมากส่งผลให้เกิดการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังส่งผลให้มหาวิทยาลัยชั้นนำของไทยเริ่มเปิดหลักสูตรเฉพาะด้านเทคโนโลยีการบินและอวกาศเพื่อรองรับความต้องการในอนาคตอีกด้วย แม้โครงการจะยังคงถูกเก็บเป็นความลับในรายละเอียดหลายด้าน แต่ภาพถ่ายจากดาวเทียมแสดงให้เห็นถึงการก่อสร้างโรงเก็บเครื่องบินขนาดใหญ่ที่ภาคตะวันออกของประเทศ พร้อมรันเวย์เฉพาะและระบบควบคุมการบินอัตโนมัติ ซึ่งสอดคล้องกับรายงานจากแหล่งข่าวในวงการทหารที่ระบุว่า F-36 รุ่นต้นแบบได้ผ่านการทดสอบบินหลายครั้งแล้วและกำลังเข้าสู่ขั้นตอนการผลิตลำที่ 2 และ 3 ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนเริ่มจับตามอง F-36 อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะมาเลเซียฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียซึ่งแสดงความสนใจในการเจรจาซื้อเครื่องบินรุ่นนี้หากเปิดให้ส่งออกในอนาคต นั่นหมายความว่าไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้พัฒนาเพื่อใช้เอง แต่ยังมีศักยภาพในการเป็นผู้ส่งออกเทคโนโลยีทางการทหาร ซึ่งจะช่วยเพิ่มอำนาจต่อรองทางยุทธศาสตร์ในระดับภูมิภาคอย่างมีนัยสำคัญ สุดท้ายนี้การเกิดขึ้นของ F-36 คือการประกาศตัวว่าประเทศไทยพร้อมที่จะเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศในยุคใหม่ ไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธมาใช้เหมือนในอดีต แต่เป็นการพัฒนาสร้างและควบคุมเทคโนโลยีด้วยตนเองเป็นก้าวย่างที่ยิ่งใหญ่ที่อาจเปลี่ยนอนาคตของภูมิภาค และสร้างบทบาทใหม่ให้กับไทยในเวทีความมั่นคงระดับโลกอย่างแท้จริง